Bye bye กัปตันเฮนโดเนี่ย
กำลังเนี่ยกำลังไล่นั่งดูอยู่เนี่ยไม่ได้เงยหน้าเลย
สิบสองปี
เออ
เดี๋ยวเราคุยกันเฮนโดด้วยใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะฮะให้ให้ให้เด็กหง
ก็ ให้เขาส่งมาเลยก็ได้ใช่ครับบรรยายความรู้สึกมาหน่อยจำ
อธิบายความรู้สึกเลย เออ
moment อะไรที่ดีที่สุดของเฮนโดหรือ
จาก
จะมีคำอวยพรอะไรให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันบ้างนะครับอืม
ดาวรุ่งจากซันเดอร์แลนด์นะพี่นะ
โอ้โหดูรูปนี้สิ
อันนี้ก็คือสองกัปตัน
Reunion
กลับไปร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งคนหนึ่งเป็นโค้ชคนหนึ่งก็เป็นพี่ใหญ่ในตรงกลางแล้วกัน
อืม นะ บางคนบอกว่าแหมรูปนี้นี่ อีกสัก สี่ห้า ปีอาจจะกลับมาอยู่ลิเวอร์พูลกันหมดนะฮะ
ในบทบาทแตกต่างกันออกไป
<laughs> อันนั้นเป็นเป็นความคาดหวังของของแฟนลิเวอร์พูลว่าเออนะเจอหลาร์ดกลับมาเป็นกุนซือเฮนโดกลับมาเป็นผู้ช่วยโค้ชอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอางี้ เออ
อืม
<laughs> ดีไหม
ในมุมพี่เออ
แต่แต่แต่เจอหลาดต้อง จากงานจากเนี้ยของเจอหลาดอ่ะ
อือหือ
คือต้องทำทีมให้ พิสูจน์ว่าตัวเองฝีมือดีพอในการเป็นผู้จัดการทีมนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คือคนก็ไปเปรียบเทียบว่าตอนเจอราร์ดไปอยู่เอ่อเรนเจอร์
อือหือ
ตอนนั้นเนี่ยได้แชมป์
กำลังมาเลยกำลังดีเลย
แล้วก็กำลังมาเลย
ครับ
แต่พอมาอยู่พรีเมียร์ลีกมันก็ก็ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แ
เรียบร้อย
นะ
ต่พอมาอยู่ซาอุเนี่ยทีมของเจอราร์ดคืออัลเอติฟาดเนี่ยมันกลายเป็นทีมที่ไม่ได้เป็นทีมใหญ่ฮะ
อืม ใช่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 
มันกลายว่าเป็นทีมระดับกลางๆซึ่งไปเจอกับพวกพี่โดเบนเซม่าเจออะไรพวกนั้นน่ะ
อืม
มันเหนื่อยนะ
อืมอืม
เออเจอราร์ดเขาจะกู้ชื่อตัวเองได้ขนาดไหนไง
ไอเรื่องลุ้นแชมป์มาคงจะยากแหละเพียงแต่ว่าต้องทำผลงานให้มันดีที่สุดแค่นั้นแหละ
ใช่ ครับ
นะ
ไม่แน่ใจว่าโควต้า
อืม
เอ เอฟ ซี Champions League ของทางซาอุดิอาระเบีย น่าจะสามบวกหนึ่งนะ
อือหือ
ใช่ใช่
น่าจะสามบวกหนึ่งแต่ว่าสี่ทีมใหญ่ของซาอุอ่ะ
อืม
เขาก็มีกลุ่มทุนเดียวกันไง
เขาขาประจำอ่ะเขาขาประจำอยู่แล้ว
เขามีกลุ่มทุนเดียวเป็นเจ้าของกลุ่มทุนเจ้าของกลุ่มเดียวกันไงคือพี
ใช่ พี ไอเอฟ
ไอ เอฟ
อ่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่คือ
ใช่
อืม
เอาเอาเอติฟาสของของเจอราร์ดเนี่ยมันเหมือนเป็นทีมกลางๆเลยแหละแต่นั้นการเสริมทัพแบบนี้เสริมโค้ชแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเจอราร์ดจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะแต่ว่าเฮนโดครับเรียบร้อยเปิดตัวเรียบร้อย
ใช่ครับ แหม่
ในมุมพี่ยักษ์เอางี้จากเด็กน้อยจากซันเดอร์แลนด์นะคิดว่าเขาจะอยู่เป็นกัปตันนานถึงขนาดนี้ไหมฮะในมุมมองพี่ตั้งแต่วันแรกที่เจอเขาเลย
โอ้โหตั้งแต่วันแรกนะ
จากซันเดอร์แลนด์มาเนี่ย
ตั้งแต่วันแรกเจอที่เวมบลีย์กัน เกมติดทีมชาตินัดแรกตอนนั้นพี่ไปดู
ครับ
เพราะว่าอยู่ที่อังกฤษพอดีประจำการที่อังกฤษพอดี
อ่า
อังกฤษเจอฝรั่งเศสเออนั่นเป็นเกมติดทีมชาติครั้งแรกแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มถูกพูดถึงแล้วกัน
ครับ อืม
หลายๆสื่อเริ่มบอกว่าอ้านี่แหละเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองจากซันเดอร์แลนด์นะฮะเชียร์ให้ติดทีมชาติอังกฤษแล้วก็ได้
อืม
ติด
ลงสนามจริงๆนะฮะก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์
อืม
สองพันสิบเอ็ด
ครับ
ยุคของเคนนี่ดัลกลิชก็ย้ายมาพร้อมกับ
ตอนนั้น
สจวตดาวนิงพร้อมกับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะยังเป็นรอยฮอดสันอยู่ป่ะ
เคนนี่ดัลกลิช
หรือว่าแคนนี่อังกฤษแล้ว
ดาวคริส
เคนนี่ดัลกลิชสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด
ครับ
ฮอสสันน่ะสองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ดฮอสสันอยู่ได้หกเดือนแล้วก็ดัลกลิชเข้ามาช่วงต้นปี
แต่ว่ามันอยู่ไม่จบ
สองพันสิบเอ็ด เฮนโดย้ายมาซัมเมอร์ สองพันสิบเอ็ด ครับพร้อมกับสจวตดาวนิงพร้อมกับชาเลียดัม
อืม
นะ ชุดนั้นนะฮะ ก็ โอ้โหตอนนั้นมันแพงมากนะ
ก็เป็นสถิติเหมือนกันนะใช่ไหมครับ
มันมันมันไม่ถึงเป็นสถิติหรอกแต่ว่าเป็นตัวเลข
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ยี่สิบ ล้านปอนด์กับ
ดาวรุ่ง
กับดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วไม่ใช่เป็นทีมใหญ่ลุ้นแชมป์ด้วยอะ
อืม
ทีมหนีตกชั้นน่ะซันเดอร์แลนด์น่ะ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นก็ถึงแม้ว่าจะถูกได้รับรับคำชื่นชมจากหลายๆฝ่ายเยอะก็จริงแต่ว่า
ครับ
โหก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะมากอ่ะเพราะว่าด้วยแบกค่าตัวในระดับยี่สิบล้านปอนด์กับ เมื่อเท่าไหร่อ่ะสิบสองปีที่แล้วแพงนะแพงนะหรืออ่าเรทราคาสูงมากนะครับ
อืม แพงฮะ
แล้วช่วงแรกๆเฮนโดก็ยัง ยังไม่ได้แบบ แจ้งเกิดอย่างทันทีอ่ะอ่าต้องแบบไปเล่น
ครับ
กราบขวาบ้างอ่าวิ่งเอ
ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้
มีเล่นมีเล่นปีกช่วงหนึ่งเออแบ็คขวาเคย
อวนเรื่อยๆแบ็คขวายังเล่นอ่ะ
แล้วก็สไตล์การเล่นของเฮนโดอีก
เล่นด้วย
ก็ก็ยังไม่ได้ชัดเออก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ที่โดนเรียกว่าอาแปะ
นะในยุคของปลายๆของเคนนี่ ดัลกลิชคือปีนั้นน่ะจบด้วยแชมป์ลีกคัพนะ
ครับ
สองพันสิบสอง แต่พอเข้าสู่ยุคของเบรนแดน โรเจอร์สนั่นแหละผมว่าจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ที่ ได้รับโอกาสต่อไปอ่ะผมว่าทุกคนคงพอนึกภาพตามคงจำได้ในเคสที่โรเจอร์อยากจะได้คลินต์เดมซี่ของ
อืม
อ่า
ฟูลแลม
ครับ
แล้วก็ นำเสนอว่าชื่อของเฮนโดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาคือพูดง่ายๆว่าจะเอาเฮนโดไปเป็นตัวแถมให้
อ่า ไปแรก
ไปแลกมา
อ่าไปแลกมาให้ไปไปเป็นตัวแถมไม่ใช่แลกเพราะว่าจะต้องจ่ายก้อนหนึ่งแล้ว
อ่า
อ๋อ บวกบวกเงินมาอ่าครับ
ก็แถมเฮนโดใช่อะไรเงี้ย แล้วเฮนโดก็แบบ เสียใจมากร้องไห้อ่าในหนังสือตาชวอดเขาบอกแบบนั้น ร้องไห้แล้วก็
ถึงขั้นขนาดแบบนั้นไหมครับแบบปิดโทรศัพท์ไหม
ไม่รู้ไม่ไม่ได้ไม่ลงรายละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าแต่ว่าร้องไห้เสียใจอ่ะแต่ว่า ในในใจเขาอ่ะคือเขายังนึกภาพไม่ออกว่าตัวเองจะ ย้ายออกจากลิเวอร์พูลอ่ะเขารู้สึกว่ามันยัง
อืม
มันยังไม่สุด
ครับ
คือประมาณว่าตัวเขาก็ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมากมาย แล้วก็อยากจะ พัฒนาตัวเองให้มันดีมากขึ้นกว่านี้ก็เลยคุยกับโรเจอร์สอีกรอบหนึ่งว่า ผมขอ ขอสู้ต่อแล้วกัน
อืม
ขอพิสูจน์ตัวเอง
ครับ
แล้วมันก็ ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแหละครับ
แล้วมันพลิกกันเลยนะเพราะว่า
ได้ ใช่ได้กลายเป็นนักเตะที่ได้รับการใช้งานอยู่เรื่อยๆเป็นประจำ
เพราะว่าถ้าเพราะหลังจากนั้นน่ะหลังจากที่ดีลระหว่าง คินเดมซี่ล่มอ่ะ
อืม
คินเดมซี่ฟอร์ม drop ลงไปเลยนะ
อืม แถมปีถัดมาเนี่ยสองพันสิบสาม สิบสี่ที่ได้ลุ้นแชมป์อ่ะ
ครับ
อ่า
มันก็มีการพูดถึงว่านี่แหละเพราะว่าการขาดหายไปของจอร์แดน
ซึ่งเรา
เฮนเดอร์สันในช่วงท้ายนั่นแหละ
อา
สามสี่เกมสุดท้ายอ่ะ
ใช่
ที่โดนแบนอ่ะมันก็เลยทำให้ อ่าเสียทรงไปนะครับก็
เออเราจะไม่พูดถึงเหตุการณ์นั้นใช่ไหมครับ
อ่า
เนี่ยขย
พูดได้ครับพูดได้ไม่มีปัญหามันมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นไง
ขยี้ แล้วแฟนวันพฤหัสเนี่ยเขาลิเวอร์พูลล้วนนะ
เออ
พี่กบพี่หมวยเขาลิเวอร์พูลล้วนนะ คุณไปขยี้อ่ะเออ
เออเออแต่หลังจากนั้นมันมันก็เป็นบทพิสูจน์แหละครับ
จังหวะ อืม
อีกจุดหนึ่งก็คือการการรับปลอกแขนต่อจากสตีเวนเจอราร์ดนั่นแหละ
เออ
คล็อปบอกว่านี่คืองานที่ยากสุดชิ้นหนึ่งในฟุตบอลลีกของอังกฤษเลยนะ ใครสักคนที่จะขึ้นมาแทนที่ของเจอราร์ดในฐานะผู้นำของทีมสโมสรอย่างลิเวอร์พูล
ครับ แล้วตำแหน่งเดียวกันด้วยนะ
มันยากมากมัน
เออ
แรงกดดันมันสูงมากความคาดหวังมันสูงมากนะครับ แล้วมันก็นั่นแหละครับมันก็อดไม่ได้ที่ แฟนบอลบางกลุ่มบางคนหรือสื่อ จะนำไปเปรียบเทียบกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วยิ่งอ่า
อ่า เล่นตำแหน่งใกล้กันแต่สไตล์คนละแบบ
ใช่แล้วยิ่งแบบสไตล์ของเฮนโดก็ไม่ได้แบบถึงขั้นว่า
อืม
โอ้โหจะมีความแพรวๆเทคนิคทักษะอะไรขนาดนั้นแต่มัน
อ่า
ใช้อย่างอื่นนะครับใช้ความเป็นผู้นำใช้ความชัวร์ไอ้แปะไปแปะมาเนี่ยนะฮะถ้าเรา มองกันในเรื่องของเหตุผลจริงๆนะมันมันก็เป็นเพราะว่ามันเพื่อจะทำให้ฟุตบอลมันเคลื่อนที่นั่นแหละก็จะได้ขยับขยับกันขึ้นไป
บางคนเขาบอกว่าไอการแปะไปแปะมาเนี่ย
อืม อืม
มันเล่นยากกว่าการเลี้ยงบอลไปข้างหน้าดื้อๆนะฮะ
เหมือนง่ายนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเมื่อเพื่อนร่วมทีมได้บอลแล้วอยู่ในสถานการณ์ที่มันต้องออกบอลน่ะเฮนโดจะอยู่ตรงนั้นเสมอ
เออ ครับ
เฮนโดจะไปคอยรองให้เสมอ
อืม
แล้วก็เนี่ยแหละแปะไปแปะมานั่นแหละครับแล้วมันก็ทำให้ลูกบอลมันเคลื่อนที่คลี่คลายสถานการณ์แล้วก็เซตเกมมันขึ้นไปได้ ผมว่าจริงๆแล้ว ทุกคน สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลอ่ะ มันใจหายแหละ
อืม
คือถึงรู้นะเพราะข่าวมันมาหลายวันแล้วใช่ไหมเป็น
ครับ
มัน
สัปดาห์แล้ว
ใช่
คือทุกคนรู้แหละว่ามันจะ
ว่ามีหน้านี้แน่นอน
มันน่าอาจจะเกิดขึ้นจริง
ทุกคนแทบจะรู้อยู่แล้วว่างานเลี้ยงเนี่ยมันจบลงแน่นอน
อืม
แต่พอมันจบลงจริงๆเนี่ยอย่างอย่างเป็นทางการเราเห็นภาพเราเห็นคลิปอำลาเราเห็นบทสัมภาษณ์เราเห็น
ครับ
เพื่อนร่วมทีมออกมาพูดถึงอะไรเงี้ยมันก็แหม อดใจหายไม่ได้ อดใจหายไม่ได้จริงๆสิบสองปี กับการเป็นกัปตันทีมที่ได้ชูถ้วยโทรฟี่ทุกรายการที่ลงแข่งขันนะ
ประวัติศาสตร์นะ เป็นกัปตันทีมที่ได้พรีเมียร์ลีกได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนได้ครบทุกใบอ่ะ
มันแบบอืม แต่ก็อย่างที่คล็อปบอกครับว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากของทุกๆฝ่าย
ครับ
นะฮะ แต่คล็อปอ่ะอยู่เคียงข้างเขาเสมอหมายว่าตอนที่คุยกันเจรจา ว่าจะเอายังไงจะไปเนี่ยอ่ะ
ว่าจะไปนะ อ่า
มันจะยังไงประมาณนั้นคล็อปอยู่เคียงข้างเสมอ แล้วก็บอกว่านี่คือกัปตันทีมที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของการเป็นโค้ชของเขา
ครับ
เขาเคยคุมที่ดอร์ทมุนด์เป็นเซบาสเตียนเคล
อืม
นะเจ็ดปีมั้งแล้วก็ที่ไมนซ์เนี่ยทิโบทิโมวาเคผู้รักษาประตูเจ็ดปีสามเดือนแต่ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขา ตั้งแต่คุมทีมมากัปตันทีมคนเดียวของเขาคือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
ครับ
นั่นคือแบบสิ่งที่เขาบอกเลยแล้วก็บอกว่าเต็มเต็มปากเต็มคำว่านายคือตำนาน
อืม
ถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยผู้คนจะบอกว่าเราใช้คำนี้พร่ำเพรื่อเกินไปใช้คำว่าตำนานบ่อยเกินไป
Legend นะอ่า
แต่สำหรับนายแล้วไม่ใช่กรณีนี้นั่นหมายความว่าเฮนเดอร์สันคู่ควรของคำว่าตำนานจริงๆ
อืม นี่ตอนย้อนกลับไปพี่ยักษ์ <coughs> ตอนที่เจอราร์ดไม่อยู่
อืม
ปลอกแขนณตอนนั้นตัวเต็งนอกจากเฮนโดมีใครไหมฮะ
สำหรับผมคนเดียวเลยครับ The one and only ต้องเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เพราะช่วงที่ ก่อนจะย้ายอ่ะมันก็มีหลายๆครั้งที่มันก็เป็นวี่แววในการบ่งบอกว่า ในวันที่เจอราร์ดไม่ลงหรือเจอราร์ดโดนเปลี่ยนตัวออก
ครับ อืม
ปลอกแขนมันก็จะไปอยู่ที่เฮนโดอยู่แล้วอืม
อ่าก็คือเขาอยู่ในฐานะรองกัปตันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่เป็นเป็นตัวเลือกอยู่แล้วนะฮะ
อืม
แล้วสำหรับผมเขาทำหน้าที่ได้แบบ ไม่มีขาดตกบกพร่องอ่ะเอางี้ดีกว่า แล้วเป็นทุกสิ่งอย่างเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจเป็นศูนย์กลางเป็นผู้นำของทีมอ่ะนะครับ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่คล็อปพูดเห็นไหม
มีเขาออกมาพูดนะ
เนี่ยคุณคือตำนานนะผมรู้ว่าผู้คนมักจะพูดว่าเฮ้ยเราใช้คำนี้บ่อยเกินไปหรือเปล่าไอ้คำว่าตำนานเนี่ยแต่ผมจะบอกคุณนะสำหรับคุณเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในกรณีนี้
อ่า ครับ อืม อ่า
นั่นหมายว่าสำหรับคล็อป
เหมาะสม
เฮนโดเหมาะสมกับคำว่าตำนานจริงๆแล้วก็มีแบบคลิปอำลาจากเพื่อนร่วมทีมอ่ะ
นะฮะ มีคนบอก ใช่
ลองลองเข้าไปดู
หลายคนแท็กหานี่เลย
เอออันนี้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  สุดท้ายอ่ะมันมีบทจบของเทรนต์แบบเทรนต์หน้าแบบเศร้ามากอ่ะ
ครับ
แล้วก็รีบลุกออกจากเก้าอี้ไปเลย อืม
คือเขาเป็นพี่ใหญ่ในทีมจริงๆนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่สำคัญมากๆในการทำให้ลิเวอร์พูลมาเป็นเครื่องจักรถล่มประตูขนาดนี้ได้นะ
อืม
แม้ว่าจะไม่ได้มีตัวเลขสกอร์หรืออะไร แต่ว่าอย่างที่พี่ยักษ์บอกเลยครับ เกมตรงกลางอ่ะ ให้ให้ตัวบนเล่นง่ายๆเนี่ยต้องมีเฮนโดอยู่ตลอด
พลังงานของเขาคือมันแบบ มันเหมือนคุณ คุณ เร่งอะไรล่ะ วอลลุ่มได้เลยอ่ะคุณอยากได้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
เฮนโดวิ่งให้เกินร้อยเสมอ
ใช่
วิ่งให้เกินร้อยเสมอ
จังหวะไหนต้องบุก จังหวะไหนต้องดึงเกมต้องรับเฮนโดเป็นคนคุมให้หมด
อืม อืม แต่เราก็พอเข้าใจแล้วว่าสถานการณ์อ่าอย่างเช่นปีนี้มันบ่งบอกชัดเจนว่า
เฮนโดจะไม่ลงตัวจริง
สถานการณ์ในในทีมของเขาอ่ะเขา
เวลาน้อยลงแน่นอน
แน่นอนครับแล้วเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงโดยอัตโนมัติแน่ๆใช่ไหมฮะโดยเฉพาะอาการเข้ามาของสองนักเตะใหม่อย่างสโบสไลอย่างแบ็กลิสเตอร์อย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันก็อยู่ในพื้นที่เดียวกับที่เฮนโดเล่นอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่ามันก็ เราเราก็ไม่คิดหรอกว่าลิเวอร์พูลจะ จะสูญเสียผู้นำของทีมแบบทั้งกัปตันทั้งรองกัปตันไปพร้อมๆกันในซัมเมอร์เดียวกัน
อืม
มันมันเป็นความท้าทายมากของของคล็อป
เอาละ
ที่ต้องสร้างทีมยุคใหม่จริงๆนะอืมอืม
เออ ทีนี้ต่อจากนี้ล่ะ
ก็นั่นแหละครับ
มันเป็นการเร่งผลัดใบไปเลยอ่ะ
มีคนบอกลาเวียมาไหม
อืม
มาแทนไหม
เร็วๆนี้ครับ
<laughs>
เดินเดินดิวเต็มตัวแน่นอนเหลือแค่
แน่เต็มตัว
เออ
ว่า
แน่นอน
จะได้ จะยอมจ่ายในราคาที่
ตอนนี้ค่อนข้างจะโอเคแล้วถ้าเราอ่ามองในอนาคตนะ
พอใจหรือเปล่า
ในดีลของแฟบก็กลับมาคุยกันอย่างจริงจังอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วอัลอิติฮัดก็เริ่มเคลียร์ตัวเองได้แล้ว
อ่ากำลังจะคุยเรื่องฟาบินโญ่ต่อ
ใช่ไหม อ่าในในเรื่องของของ
การเงินต่างๆเนาะ
งบดุลอะไรต่างๆอะไรก็ว่าไป
งบดุล ครับ
ที่มันค่อนข้างจะล่าช้าเนี่ยนะครับ
อ่า
สุดท้ายกลับมาคุยแล้วก็ยืนยันกันหลายสื่อตรงกันว่าฟาบินโญ่จะไม่เดินทางมาสิงคโปร์
ไปแน่ ก็คือไปแน่
อ่านั่นหมายความว่า
ย้ายแน่นอน
คุณจะมีเวลาในการเจรจาพูดคุยแล้วก็หลายฝ่ายยืนยันตรงกันว่า จะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
มันก็เลยผูกโยงไปที่ในรายของโรเมโอลาเวีย
ลาเวีย
ที่ลิเวอร์พูลเดินเครื่องอย่างเต็มตัวมากๆ
ครับ
bid แรกเนี่ยสามสิบเจ็ดล้านปอนด์โดนปัด
อืม
วันนี้มีประเด็นเรื่องนี้ว่าเตรียมจะยื่นข้อเสนอ bid ที่สองก็คือสี่สิบห้าล้านปอนด์
ครับ
เป็นแพ็กเกจรวมนะฮะ
อืม
สี่สิบสองจุดห้า บวก สองจุดห้า ซึ่ง มันเกิดในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันพอดีนั่นหมายความว่าเป็นไปได้ครับ
ครับ
ที่เร็วๆนี้เราอาจจะได้อำลาฟาบินโญแล้วก็จะได้ต้อนรับโรเมโอลาเวียเข้ามานะฮะ
ลาเวีย เออ อันนี้มุมของพี่ยักษ์ฮะตัวเก๋าไปหมดเลย
อืม
มิลสเนอร์ เฮนโด ฟาบินโย
อืม อืม
เหลืออาคันดาร่า ซึ่ง
เตี
ก็
ซึ่งก็เจ็บบ่อยอ่ะ
ยโก้
ออดออดแอดแอด
อืม
ดาวรุ่งล้วนตำแหน่งมิดฟิลด์มันจะมันจะเป็นการเปลี่ยนสวิตช์เร็วเกินไปไหมฮะ
อันนี้ต้องดูต้องดูผลงานจริงครับคือเรารู้ว่ามันมันยากแน่ๆมันยากแน่ๆแต่ว่าในกลุ่มของคนเป็นผู้นำของทีมอ่ะอ่ะจากนี้ฟันไนท์ก็ขึ้นมาเป็นกัปตันแน่ๆใช่ไหมฮะมันอาจจะมีรองกัปตันอย่างเช่นแอนดี้โร
ครับ
ซาลา
เบอร์สันอาริสันเบเกอร์
ซาลาไหม
โมซาร่าเทรนต์อาร์โนกลุ่มเนี้ยนี่คือกลุ่ม
อ่าเทรนเองก็ได้ ตัวหลักเดิม
กลุ่ม leader ของทีมแน่ๆครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องฝากฝากไปที่กลุ่มนี้แหละ
อืม
ที่จะพาให้ทีมนั้นมันมันผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปให้ได้
แต่แผงมิดฟิลด์แผงมิดฟิลด์มันใหม่หมดเลยนะ
ส่วนไอ้เรื่องแผงมิดฟิลด์อ่ะ ผมว่า
เนี่ยประเด็นสำคัญ
ฟุตบอลอ่ะมันมันอยู่ที่มันอยู่ที่ความลงตัวจริงๆอ่ะถ้าช่วงเวลาตรงเนี้ย
ครับ ครอบจูนติดนะ
เอออย่างน้อยเนี่ยทั้งแม็กลิสเตอร์ทั้ง
สปอตไลท์
โซบอสไลน์เนี่ยก็ได้มาเริ่มอยู่กับทีมละ
ครับ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเรทหรือด้วยผลงานที่เราเคยผ่านตากันมามันก็เป็นไปได้
ครับ
แต่ประเด็นถ้าเบอร์หกไม่ใช่เป็นฟาบินโญ่จริงๆแล้วต้องใช้เด็กดาวรุ่งอย่าง
อ่า ลาเวียเนี่ย
โรเมโอลาเวียเนี่ยอันเนี้ยผมแอบกังวลนิดนึง
เพราะตำแหน่งฟาบิโอมันคือตัวคุมจังหวะเกมจริงๆนะฮะ
อืม ถึงแม้ว่าจะต่อให้แบบอ่าเล่นในแท็กติกเดิมที่เอาเทรนต์หุบเข้ามาตรงกลางนะครับ
อ่า
ก็เห็นกันอยู่ว่าในช่วงเก็บตัวที่ที่เจอทั้งคาซูเจอทั้ง
ครับ
เจอเฟิร์สนะกอร์เฟิร์สเทรนต์จะแบกในบทบาทเป็นเบอร์หกเลยมันอาจจะยังไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องมีตัวแบบ
คือ ใช่
คอยคอย support หน่อย
ใช่ มันต้องเล่นคู่กัน
คอยคอยช่วยอ่ะ
มันต้องเล่นคู่กัน
คอยเล่นลูกหนัก
ครับ
ให้กับเทรนต์อ่ะเทรนต์จะได้มีมีเวลามีพื้นที่ในการสร้างสรรค์
คือเทนน่ะ
create
เทนเป็นมิดฟิลด์เกมบุกอะดีแต่พอเกมรับเหนื่อย
อืม อืมอืมอืม
ทำไมรู้สึกมันเหมือนเห็นภาพกองกลางแมนยูไนเต็ดเมื่อสักแบบไม่กี่ปีก่อนที่แบบ
มีใครบ้างอ่ะตอนนั้นมีใครบ้าง
เกิดหิวอยู่
คุณใช้มือถือสองเครื่องเลยเหรอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฮโซซะด้วย
เออทำไมไฮโซ
เออ
โอเค จะบอกว่าเออมันก็เหมือนยุคที่แบบก่อนที่จะได้คาเซมิโร่
ตอนนั้นแมนยู
อ่
มาที่แบบว่า
อ่ะ
า
แม็กโทมิเน่ เฟร็ด
แม็กโทมิเนเฟสต้องเล่นคู่กัน
อ่า
อืมอืมอืม
และเล่นคู่กันก็ไม่ถึงกับดีเท่าไหร่
อืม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 
เออ
ถ้าเกิดว่าในสถานการณ์แบบเนี้ยที่บอกว่าเทรนต์อ่ะจะคล้ายๆกันคือเทรนต์ยืนเป็นกลางรับตัวเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ใช่
มันต้องยืนคู่กัน ต้องหาต้องหากลางกลางอาชีพ
ต้องมีคนต้องมีคนอีกคน
อืม
จริงๆมายืนคู่แหละ
และนั่นหมายความว่าตัวที่จะสร้างสรรค์เกมหรือตัวที่จะทำ option อื่นๆให้ในแดนกลางอ่ะมันจะหายไปคนหนึ่งไง
อืมหืมอืมหืม
อืม อ่ะ
อืม
ต้องรอดูว่า คือถ้าปิดดีลราเวียได้เร็วเนี่ย ผมว่ามันก็จะมีเวลากับทีมมากที่สุดแหละ
รอลุ้นคืนนี้ต่อครับเพราะว่าคืนนี้ลิเวอร์พูลจะเดินทางมาที่สิงคโปร์
ครับ อืม